ครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง
เอา
Kap tanดั้มซิ่งนะครับ
ต้องเอาไปไหม
มา
ระดับน้ำไม่ได้แล้วเนาะสายยาง
ล่าสุดก็
เนาะ
เตรียมนะขนอุปกรณ์ขึ้นรถเนาะ
ขนมมาเอาไปไหม
เอาไปเลยเพื่อเจเด็กนั้น
มา
ขนมต้องเอาไป
ครับจีช่วยกันขนของก่อน
นี่ไอ้คือก็
ขอบคุณ
เตรียมตัวขึ้นขนของขึ้นรถ
ฝนก็เริ่มซาซา
ฝนก็มาเนาะ
แล้ว
ใกล้มากคืนนี้ฝนจะ
เยอะ
ตกมากตกเยอะมากอืมจริงๆนะแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาแต่พวกเรา
เราแค่อยาก
นี่ของพี่เอกใช่ไหม
อืม
ใช่ครับ
อืมเอาเสื้อของเอกกี้
เสื้อผ้าพี่เอกครับ
เอกกี้กับน้องปุ้ย
เสื้อผ้าไปเซอร์ไพรส์พี่เอกด้วย
อะไรเนี่ยดูนี่ก็ได้ดูด้วย
อันนี้เป็นเสื้อผ้าของพี่อีกเนาะเอาไปเอาเข้าข้างในไหมดูไหมมันเปียกนะ เดี๋ยวเอา
มีอะไรอีกไหม
ผ้าใบโน่นผ้าใบอยู่โน่น
ไป
โน่นเออ
ส่งไปอีกเลยตัวหมอ
เออ
นี่ฮะคลุมของคลุมอะไรไปด้วย
โอเคเรียบร้อย มีผ้าใบก็ดีเหมือนกันเนาะ
ครับผมใช่ขอบคุณ FC เนาะ
เพราะว่าฝนตกนะ FC
ตกมามันก็ช่วยได้เยอะเลย
FC ส่งมาขอบคุณเนาะขอบคุณมากมาย
ใช่แต่ก่อนเนี่ยถ้าเกิดฝนตกกลางทางมันเครียดเลย
ครับผม
ขอขอบคุณเนาะ FC ที่ส่งผ้าใบนะฮะมาให้พวกเราได้ใช้นะครับผม
ครับผม
ไปนี้แหละ
กันแดดกันฝน
ไป
นะครับ เดี๋ยวน้องไอ้
นี่นะ FC
น้องไอ้เข้าห้องน้ำอยู่
อ๋อเหรอลืมน้องไอ FC
ข้าศึกบุก
เดี๋ยวมาของน้ำ
เดี๋ยว การศึกโจมตีน้องไอด่วน
อือฮึ
เดี๋ยวผมต้องไปเอาเน็ตลงก่อนนะ FC
หืม
เดี๋ยว
ไหนเน็ตอยู่ไหน โอ้ถึงว่า
เดี๋ยวลูก
ถึงว่าแรงจัง
เอาเน็ตก่อน
ดูเน็ตลงก่อน
โอ้โหแรงจังอยู่ข้างบนนู่น
โอ้ โห
มันจะเกิน
เกินไปเลยนะ
นู่น เสาเน็ต
อืม
สุดยอดเลย
ดูโอ้ยกับตันตด
โอ้โห
ไม่ใช่ ไม่ได้ตด
โอ้โหเอาเน็ตลงเลยนะ
เอาเน็ตลงก่อน
เน็ แรงเกินนะครับผมครับความพยายามของแต่ละคนที่จะลงคลิปให้
อื้อหือ
FC ได้ชมกันนะครับ
ความสูงเกือบสิบเมตรครับ FC
ครับผม
ท่วมบ้านอะ
น่าจะมีโดรนเนาะ
คือต้องบอกว่าเน็ตบริเวณนี้ไม่มีใครสู้พี่นายได้นะ FC
ผมว่าน่าจะมีโดรนเนาะปล่อย
หืมเหรอ
กดปุ๊บ
ขึ้นไปโน่นเลย
อืมเถอะเธอะเดี๋ยวโดนหายทีนี้โทรศัพท์
ลงปุ๊บปล่อยเลย
เออ
ก็หายไปด้วยทีนี้
กดโดรนขึ้นไปเต็มพิกัดเลยให้สูงเต็มที่เลยอะ
เอา เอาโดนคาไว้เลยเหรอบินคาไว้เลยใช่ไหม
เออ เออแม่งซีลูกโป่งสวรรค์อ่ะ
พอเถอะเนี่ย
ปล่อยลูกโป่งขึ้นไป
เดี๋ยวมัดไว้เนาะ
เนี่ย
ซื้อ
อ่า
ตัก
ซื้อลูกโป่งมาได้ไว้เราไว้เปิดเปิดกับแก๊สเติมแก๊สแล้วก็
อืมให้มันระเบิดปะ
เออนั่นแหละ
ขึ้นเลย
อืม
แล้วทีนี้
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
พอ
สวัสดีค่
เชือกขาดปุ๊บ
มันก็พาโทรศัพท์ไป
ะ
ไปเลย
เลย
ชื่อใหญ่ดิชื่อ
อืม
ชื่อลากควายอ่ะเสร็จเลย
เผื่อมันขาดไง
เออโอเคครับเดี๋ยวเจอที่หน้างานครับผมรอสวัสดีครับ
โอ้เน็ตเน็ตดีจริงเนาะ
ก็สาเหตุที่ลงคลิปก่อนเพื่อนตลอด FC ประมาณหลักวิ
อืม
ทำไม่บีบก็ประมาณสองสามนาที
ของผมก็โอ้โหช้านะ FC กว่าจะได้ปล่อย
เดี๋ยวลองลองลองเอาคลิปนี้ก่อนเร็วแค่ไหน
เอาเหรอเสร็จแล้วเสร็จอีกแล้วเหรอเนี่ย
โอเคครับผมก็ฝากคลิปไว้เท่านี้นะ FC
อือหือ
เตรียมตัวเดิน โอ้ เสื้อใส่เลยเหรอ
เดี๋ยวเลย
โอ้โห สีแจ๊ดจัด
ตักแล้วปันปันแล้ว
ฮะต่อสวัสดีครับผม
โอ้โห นี่ FC ทีมงานก็กำลังเต็มตัวเนาะเดี๋ยวออกเดินทางกันนะครับตอนนี้พี่บ่าวกำลัง test speed เน็ตอยู่นะครับทุกท่าน
ใช่
เห็นว่าเช้านี้เน็ตแรงมากนะ น่าจะหมดปัญหาเรื่อง
ขอแบ่งไปหนอต
การลงคลิปนะในวันนี้
นั่นเอออายเด็กดองมือ
ไป เดี๋ยวเตรียมตัวเดินทางครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง
อ๋อเสื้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 อ
บ้านพี่อีกแล้วนะฮะ
โอ้ยถอยลงไปไม่เยี่ยวว่ะ
ในเสื้อลุงเอกอยู่ไหน
สวัสดีครับ
เอาเออ
ใครมาเยี่ยวแถวนี้น่ะ
เออ
ใช่เปล่า
ใจเหรอ
กัปตันหรือเปล่า
ไหน
กัปตันใช่ไหม
อะไร
เสื้อลุงเอก
มันเยี่ยวมากเลยนี่
ไม่รู้ต้องหาตาในต้องหาตาในก่อนหาไม่ดำ
นะฮะ พี่นายเสื้ออยู่ไหน
เอ้ยอย่าระวังนะ
ว่า
ระวังนะ
ไปมาถึงกันแล้วนะ มารับทีมงานนะ
หยุดเด้อมันเลอะเทอะเด้อ
ก็บ่าวสวัสดีครับ
เพื่อนอ่ะ โอ้วันนี้น้ำเต็มเลย
ระออครับระออนะบไดหรือว่าสบายดีโอ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
น้องไอ้ฝากแป๊บนึง
เฮ้ยพี่
ถ่ายรูปด้วยนะ เดี๋ยวไปเยี่ยว
ไปเลย
มันกระโดดก็
ไปเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเปื้อนรถเอ้ย
ไป โอ้ย
เจ้าดักจับใส่
ยิ่งคิดว่าหยอกนั่นน่ะ
อ่า โอ้ยเจ้าตับกว้านห้องละ
อู้มีถุงใหญ่มาเลย
เอ้ย
ล่าสุดนะคะพี่มหา
โอ้หมดเลยไปไปเลย
บ่อายมันโลแม่ตะนันมันโลแม่
เพื่อน นอนเมมหมดเลยดูดู
ไอ้
เว้ยอย่าลองบาอะไรที่ฉัน
น้องดีใจนะ น้องโทนดีใจนะ
นะครับผมก็เอาขี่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 เลยขี่เลยขี่เลยขี่เลย
ขี่ใคร
ขี่อะไร
เอ้าทำไมจูมันออกแบบนั้นน่ะ
ไหนดูดิ
เอาแล้ว
ดูดูจูมาเลยไอ้ซีเอ้ยทำไมดูดูจูพัวกลางคืน
เอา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 
โอ้ยเจะก็พูดไปพี่มหาเนาะ
มีของมาให้ด้วยวันเนี้ย
ครับผม
อ้าวพี่
อืมเดี๋ยวรอพี่เอกก่อน
นะ
นะครับ FC
พี่เอกไปไหนอะคะ
เพื่อไปเอารองเท้า
ส่งน้ำ
อ๋อ
ล่าสุดมาเซ็น
ดูก่อนดูก่อน
แล้วพี่บาง ดูก่อนถึงจะเซ็นเนาะ
โอ้พี่เอกไปเช็คของละ จะเซ็นอะไรดี
นี่เอาเสร็จเสร็จผ้าทำไมล่ะ
เซ็นผ้าอนามัยเซ็นทำอะไรผ้าอนามัย
ฮะ
เป็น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 มือนี่
อ้าว
ดีนะพี่บ่าว
ประจำปีมาเหรอ
เดี๋ยวเบรกไว้ก่อน
เมียจะดูคลิปอยู่นะ
เลอะเทอะเลอะเทอะ
อะไร
นะครับ ก็จะเป็นคู่ใน FC ก็คือ
นี่ฮะ บรรยาย เราเอาเสื้อมาให้พี่เอก
ของ ของพี่เอกสองตัว
อย่าบังกล้องทิม
แล้วก็ของพี่ปุ้ยสองตัว
ครับ
นะคนละสองตัวเราก็เหมือนกัน
อืมมีของ
ครับผม
นะฮะ
พี่เอกแล้วก็ของพี่ปุ้ยด้วยนะคะทุกคน
แล้วก็มี มีของที่เอามามอบให้พี่เอกอีกใช่ไหมพี่เอกหรือว่าพี่ปุ้ยเนาะรู้ไหม
อืม อืมเออเลือกให้ให้เลือกเลย
ให้เขาเลือกเอาเนาะ
เนาะมาเนาะ
แล้วก็เหลือมาให้โกโกไลด้วยโกโกไลยังไม่เลือก
อ่า
เสื้อผ้าที่คุณแม่วารุณีส่งมาหรือเปล่า
จะเอาคน
ไม่ไม่ใช่ครับ
ไม่ไม่อีกคนนึง
ใช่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 
อ๋อ
อันนี้ที่ว่าไม่ไม่ออกนามอะนะ
ไม่ใช่ไม่ออกน้ำอันนี้นะที่พวกเจ้าได้กางเกงดิ
อ๋อ FC ท่านไม่ออกนาม
อ่าที่ว่าไม่ออก
ได้
นี่
อืม
นามนะ
ได้กินหนึ่งตัวกับตันเกงหนึ่งตัวไอ้ในเสื้อหนึ่งตัว
อันนี้เสื้อผ้าจากเอ่อ FC ที่ไม่ประสงค์ออก
อ่า
อ่าฮะ
นามนะคะ
ลองลองมาเลือกดูนะ
เสื้อสวยนะ
โอ้แต่ว่าเสื้อสวยจริงนะ
เสื้อสวยนะเสื้อนี่
ลองลองมาเลือกดู
นะดูดูเสื้อแบบเสื้อลายแบบ
สวัสดีจ้า
ว้าว
เป็นทางการค่
อะไรครับ
ว้าวเลย
ะ
อือหือ
อืม
ก็เลือกดูเอาพี่ปุ้ยอันไหนใส่ได้ก็เลือกเผื่อพี่เอกด้วย
พี่ปุ้ยลองเลือกดูตัวไหนใส่ได้บ้าง
อืม
เสื้อนี่
ลุ้นนะ ถ่ายรูปด้วย
เอาเลย
ว่าพี่ปุ้ยจะได้ตัวไหน
อืม ตัวนี้เหมือนเลย
ก็สวยไงก็สวยใส่สวยดีเลย
อุ้ยหยิบมาคือเลย
ดีมากเลย
อ่าหยิบให้เอาเลย
ไม่สวยเอ๊ะอีไม่อยู่ยุคนั้นนั้นนี้หรอก
ลองสวมดูก็ได้นะพี่ปุ้ย
แน่
โอ้มีแต่ตัวสวยๆเลย
สองตัวนี้แหละ ตัวใหญ่ๆได้
อืม โอเคค่ะ
อืม
เนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยตกใจหมดเลย
โอ้ยแล้วโตน
อะไรเอ้ยโอ้ย
ตายแล้วมา เกิดอะไรขึ้น
เฮ้ยล่าสุดมีดตีกับหมา
เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น
เมื่อกี้นี่โดนเต็มๆเลย
โอ้โห หมาชอบมากเลยนะกับพี่บ่าวไม่รู้เป็นอะไร
โอ้ย
ดู
โอ
โอ้ยดูดิ
สภาพพี่บ่าว
้
หมดเลย
เละยังไม่ทันได้ทำงานเละแล้ว
เขาวิ่งมาบอกว่าไปซื้อขนมเดี๋ยวนี้
ไม่ใช่หรอก
อืม ไปซื้อขนมมากินหน่อย
เดี๋ยว
ไปซื้อขนมไม่กินหน่อยเร็ว
เดี๋ยวลำบากเจ้าของเกงนะเซ็นให้เลย
ๆนี่
อ่ะ ตอนนี้พี่ปุ้ยก็
ปิดคลิปเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขอบคุณค่ะ
ฮะ
ขอบคุณจะเสื้อผ้าค่ะ
ปิดตัวบนก่อน พูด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 
ครับผม
นี่นะคะพี่ปุ้ยก็ได้เสื้อแล้วนะคะจาก FC ไม่ประสงค์ออก
ก็เดี๋ยวเราก็รอพี่เอกเนาะ
ครับผม
นามนะคะ แล้วก็มี
เราให้ให้กับเมียเขาก็ได้มั้ง
เสื้อจาก
ได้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 
FC ใจดีค่ะเป็นเสื้อทำงานเนาะ
เพราะว่ายังไงก็
เออนั่นแหละขอบคุณเมียเขาแหละ
ได้ทั้งพี่เอกแล้วก็พี่ปุ้ยนะคะ
เอา
คนละสองตัวเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวมอบเลยแล้วกันนะ
นี่มีสีแดงแล้วก็สีม่วงนะคะ FC
อ่านี่จากเพจดี
ยังไงก็ฝากกดไลค์
เอาเลย
เพราะว่าพี่เอกน่าจะไปเข้าห้องน้ำ
กดแชร์ให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ใช่